ไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ นายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพจ่าเริง วีรบุรุษเนิน สามห้าศูนย์ แม่เข่าทรุดขณะวางดอกไม้จันทน์ นายกรัฐมนตรีรีบเข้าไปประคอง นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพจ่าเริง วีรบุรุษเนิน สามห้าศูนย์ พร้อมกล่าวแสดงความเสียใจและให้กำลังใจครอบครัวที่ยังอยู่ในความโศกเศร้าเสียใจแม่วัย เจ็ดสิบเก้า เข่าทรุดขณะวางดอกไม้จันทน์หน้าหีบศพ นายกรีบเข้าประคอง เหล่าทหารหาญและประชาชน ร่วมแสดงความอาลัย และส่งดวงวิญญาณจ่าเริงแน่นวัด เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีวันนี้ นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพจ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคนหรือจ่าเริง ทหารสังกัดค่ายวีรวัฒน์โยธิน กรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม พันสาม จังหวัดสุรินทร์ วีรบุรุษผู้สละชีพเพื่อปกป้องอธิปไตยเนิน สามห้าศูนย์ เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ ณ เมรุวัดห้วยปอ ตำบลปังกู อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ โดยทันทีที่นายกรัฐมนตรีเดินทางไปถึงวัด ก็ได้เข้าไปกล่าวแสดงความเสียใจ และให้กำลังใจครอบครัวจ่าเริง ทหารกล้าที่เสียชีวิต ที่ยังคงอยู่ในความโศกเศร้าเสียใจ โดยเฉพาะนางเอี่ยมคลังประโคนอายุ เจ็ดสิบเก้า ปีผู้เป็นแม่ ที่ยังทำใจไม่ได้กับการจากไปของลูกชาย นายกรัฐมนตรีก็จับมือให้กำลังใจแน่น ทั้งนี้จังหวะที่แม่ขึ้นไปวางดอกไม้จันทน์หน้าหีบศพลูกชาย พร้อมกับนายกรัฐมนตรี แม่ถึงกับเข่าอ่อนทรุดลง นายกได้รีบเข้าไปประคองด้วยความห่วงใย จากนั้นได้มีการทำพิธีมอบธงชาติที่คลุมหีบศพจ่าสิบเอกสำเริงให้กับครอบครัว รวมถึงมอบโล่ยุทธการ ใบประกาศเกียรติคุณและเงินช่วยเหลือจากกองทัพบก และก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะออกจากบริเวณพิธี ก็ได้เดินพบปะทักทายประชาชนที่ไปร่วมพิธีแบบเป็นกันเอง หลายคนขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึก พร้อมทั้งมีเสียงตะโกนให้นายกสู้ๆ บางคนขอให้สร้างรั้วหรือกำแพงกั้นเขตแดนไทยกัมพูชาด้วย จังหวะนี้นายกรัฐมนตรีไม่ได้ตอบอะไร แค่ยกนิ้วโป้งพร้อมรอยยิ้มให้ประชาชนเท่านั้น ก่อนจะเดินทางไปเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพทหารกล้าอีกนายที่จังหวัดศรีสะเกษ สำหรับพิธีพระราชทานเพลิงศพจ่าสิบเอกสำเริงทหารกล้าผู้สละชีพ เพื่อปกป้องแผ่นดินถูกจัดขึ้นอย่างสมเกียรติท่ามกลางความโศกเศร้าอาลัยของครอบครัว ทั้งนี้ได้มีข้าราชการจากหลายภาคส่วน เหล่าทหารหาญ เพื่อนร่วมรบ ญาติพี่น้องและประชาชนจากหลายพื้นที่ เดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยและส่งดวงวิญญาณของวีรบุรุษจำนวนมาก ทั้งนี้ภายในบริเวณจัดงานก็ได้มีรูปถ่ายของจ่าเริงในอิริยาบถต่างๆถูกติดตั้งไว้ก็จะมีผู้ที่เดินทางมาเข้าร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพได้ถ่ายรูปกับวีรบุรุษเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วย สุรชัยพิรักษาผู้สื่อข่าว News ยี่สิบสี่ สถานีประชาชนประจำจังหวัดบุรีรัมย์ภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน